ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอ
ชวนเธอมารีแอค
ควันนี้อยู่กับคอนเทนต์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน EP ที่
70 71 72 ครับ
ใช่แล้วนะคะ
EP ที่แล้วเหมือนกับเขากำลังจะไปหาใครสักคนหนึ่ง ก่อนจบก็มีคนคนหนึ่งที่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ยืนอยู่แล้วแบบรู้สึกว่าคุ้นๆเหมือนเคยเห็น
อ่าเหมือนเราเคยเห็นตอนนี้
ที่เขาสู้กับพ่อใช่
พ่อเนาะเออฉันไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันไหมแต่ว่าคนที่ถังซานจะไปหาเรื่องพ่อน่ะเราคาดเดาไว้ว่าอาจจะไม่ใช่คนนี้แต่ว่าภาพอะแค่ตัดมาหาคนนี้
ใช่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ไม่ใช่คนนี้หรอก คนนี้ต้องเป็นศัตรูแน่นอน
เออเดี๋ยวเราไป
พอนิ่งเฟิงจื้อกำลังพาไปเนาะ
ใช่ๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพ่อของนิ่งหลงหลงเนี่ยนิ่งเฟิงจื้อ่จะพาถังซานไปเจอใครค่ะไปกันเลย
ไปหาใครไม่รู้ ใช ครับ อยู่ที่เมืองเดิมครับ
เทียนโต
ใช่
มาแล้ว <laughs> ชุดเขียว
เขายังไม่ได้พูดอะไรกันใช่ไหม
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มชุดเขียวยังไม่ได้พูด
ฉันต้องเอานี้ไปซ่อมละ คอมเนี่ย
อ๋อ
ฉันดึงสายดึงไปดึงมากึกกักกึกกักแล้วมันหลุดตลอด
อืมโอ้ smart จัง
เนาะ พ่อนิ่งหลงโคตรแบบ <laughs> มันหนุ่มอยู่เลยอะ
อืมมาหาใครอะที่โรงเตี๊ยมเหรอเขาเรียกโรงเตี๊ยมไหมวะโรงแรมอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่โอ้ดูระยะนี่ดิเฮ้ยใช่ไหมวะ เอ้า มาหาว่ะ
เอ้ยเอ้า
อย่าว่าเจ้าสำนักวิญญาณยุทธเหรอ
ท่านอานิ่งมาแล้วเหรอครับ
เฮ้ย
ชิงเหอ บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าไม่ต้องทำแบบนี้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ท่านคืออาจารย์ของชิงเหอ
เออไม่ใช่ ไม่ใช่
ถ้าท่านพ่อรู้ว่าข้าไม่เคารพท่าน คงไม่ยินดีแน่
ชิงเหอ
ท่านพ่อ
เฮ้ย
คนนี้คือ
มันมีคนมาหาก่อนหน้านั้นแล้วออกไปเหรอ
ศิษย์น้องถังซานที่ท่านอานิ่งชื่นชมสินะ
อืม
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ขาดงบประมาณหรือเปล่า จักรวรรดิเทียนโตช่วยได้นะ
เออเออดูชุด
ไม่จำเป็น
เออ
เรื่องเครื่องแบบเรากำลังปรึกษาท่านผอ.ครับ
อืม
ข้าจะแนะนำให้รู้จักกัน เสี่ยวซาน ท่านนี้คือรัชทายาทจักรวรรดิเทียนโต
อื
องค์ชายเสชิง
อืม
ม
เหอ
ที่แท้ก็องค์ชายรัชทายาทถังซานขอคารวะ
หากท่านอานิ่งไม่ได้บอกแล้วก็ข้าไม่อยากเชื่อว่าเจ้ายังหนุ่มยังแน่น
เขานึกแต่ใคร
ถ้าไม่รังเกียจ
เสียงไหม
เรียกเขาว่าพี่เสียเถอะ
พี่เสีย
รัชทายาทน่ะไม่ต้องเรียกหรอก
รัชทายาทกับเสี่ยวมีพ่อคนเดียวกันจริงๆเหรอเนี่ย นิสัยต่างกันมากราวฟ้ากับเหว
เอาละเรามานั่งคุยกันเถอะ ลองจิบชาเขียวของที่นี่สักหน่อย
ไม่ใช่ป่ะคนละคน
เห็นผมขาวอะเนาะ
เออใช่เห็นผมขาวแล้วไม่ใช่
พี่เสีย
พี่เสีย
ได้ยินว่าถ้ารู้เรื่องที่พ่อของข้าเก็บตัวอยู่คนเดียว
พ่อเจ้าเป็นต้นแบบที่ข้านับถือมาก ข้าเองก็สืบมาหลายปีเรื่องทั้งหมดดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งหนึ่ง
หืม
ที่ไหนครับ
สำนักวิญญาณยุทธ
เชดรู้ว่ะ
อืม แต่หน้าเขาเด็กนะพี่เสียเนี่ย
ใช่
ผู้ใหญ่ในสำนักต่างทุ่มเทสุดกำลัง พลิกแผ่นดินหาสมบัติลับชิ้นหนึ่ง เล่ากันว่าสมบัตินี้ตกไปอยู่ในมือพ่อเจ้าทันใดนั้นเขาก็ประกาศถอนตัวออกจากสำนักเฮ่าเทียน
เพราะเขาไม่อยากดึงสำนักไปพัวพันนะสิ
สมบัติอะไรอ่ะ
หลังจากนั้นพ่อเจ้าก็สู้กับคนของสำนักวิญญาณยุทธ สุดท้ายก็พ่ายแพ้จากไปตั้งแต่นั้นไม่รู้ว่าสมบัติลับหายไปไหนในการต่อสู้ครั้งนั้นพ่อเจ้ากลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่อายุน้อยที่สุดในตอนนี้
อู้ แม่ไง แม่
หลังจากครั้งนั้นสังฆราชก็สิ้นพระชนม์ทันทีสังฆราชองค์ใหม่รับช่วงต่อ
อืม
สำนักเฮ่าเทียนค่อยๆหายไปจากสายตาผู้คนการหลบซ่อนของพ่อเจ้าย่อมต้องเกี่ยวพันกับการต่อสู้ครั้งนี้แน่นอน
แล้วท่านแม่ข้าล่ะ
สังฆราชองค์ใหม่
ใช่ผม
ขอโทษด้วย ตั้งแต่นั้นมาข้าไม่ได้ข่าวแม่ของเจ้าเลย
แม่คือนั่นแหละที่หายไปน่ะคือแม่
แต่ว่าสำนักวิญญาณยุทธแข็งแกร่งมากถึงขั้นสามารถต่อกรกับสองจักรวรรดิได้
เข้าใจยัง
สมบัติลับที่จำเป็นต่อสำนักวิญญาณยุทธนี้คืออะไรกันแน่ ระหว่างการต่อสู้ครั้งนั้นเกิดอะไรขึ้น
เอออะไรคือสมบัติลับไม่ใช่แม่หรอกมั้ง
ถ้าสืบหาต้นสายปลายเหตุได้ก็สามารถตามร่องรอยของพ่อเจ้าได้
ถ้าพ่อข้าคือคนสังหารสังฆราชองค์กร
ขอ
การที่เขาพาข้าออกมาโดยปิดบังชื่อจริงก็มีเหตุผล แต่ว่าท่านแม่
อืม ใช่
หากนั่นไม่ใช่ความฝัน สำนักวิญญาณยุทธความแค้นของพ่อและแม่ให้อภัยไม่ได้
อืม
ข้าให้คนไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว แต่ห่างหายไปหลายปีเบาะแสถูกตัดขาดเกรงว่ายากจะรู้ผล
ต้องถามจากปากพ่อแล้ว
ข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์สำหรับข้ามากขอบคุณครับพี่เสีย
ไม่ต้องเกรงใจหรอกน้องถัง ตอนนี้เริ่มสายแล้ว
น้องถัง
กินข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม
ไม่ดีกว่าการประลองใกล้แล้วข้าต้องกลับไปฝึกก่อน
ถ้าอย่างนั้น ป้ายนี้เจ้าเก็บไว้เถอะต่อไปมีเรื่องอะไรสามารถนำมาหาข้าที่วังได้
โอ้
จริง
นี่คือ
ได้
ป้ายวัดผ่านเนาะ
เสี่ยวซาน นี่เป็นแค่ป้ายประจำตัวของชิงเหอ ไม่มีอะไรแอบแฝง สบายใจได้รับเอาไว้เถอะ
ก็ได้ครับขอบคุณพี่เสียมากพี่เสียท่านอานิ่งข้าขอตัวก่อน
ทำไมตอนแรกน้องมองหน้าต่างมาน้องคิดว่ามีคนอยู่เหรอตอนแรกอยู่ก่อนเราออกไปอย่างนี้เหรอ ตอนที่ถังซานมองเห็นไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่มีเหตุผลที่ต้องมองหน้าต่างเลย
มันมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบคุยกับใครอยู่หรือเปล่าก่อนหน้านั้น
ท่านอาจารย์ ท่านพูดถูก เขาไม่ธรรมดาเลยจริงๆไม่เสียชื่อที่เป็นศิษย์สำนักเฮ่าเทียน
สำนักเฮ่าเทียนไม่ได้ช่วยอะไรเขา
ใช่
อายุยังน้อยกลายเป็นผู้โดดเด่นในหมู่วิญญาจารย์ระดับ 40 ถ้าอนาคตเขาผ่านปัญหาใหญ่นั่นได้อย่างการย้อนกลับของวิญญาณยุทธคู่เขาก็สามารถอยู่เหนือพ่อของเขาได้กลายเป็นบุคคลเรียกลมฝนในแผ่นดินได้
ใช่
เรียกลมฝนเลยวะ
การหลบซ่อนของพรหมยุทธ์เฮ่าเทียน ข้าจะตามสืบต่อส่วนถังซาน ถึงเขาจะเก่ง แต่อายุยังน้อยเกินไป ข้าจะพยายามผูกมิตรกับเขาให้มากที่สุด
ชิงเหอ ถังซานเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับมิตรภาพ ถ้าเจ้าอยากได้ความช่วยเหลือจากเขาจริงๆงั้นก็ อย่าได้พยายามไปโน้มน้าวเขาเลย แต่จงเป็นมิตรแท้มอบความจริงใจให้กับเขา
ใช่
ใช่
ท่านอาจารย์ข้าเข้าใจแล้ว
ถ้าดีกับเขาเขาก็แค่
ขอบคุณ ท่านที่ชี้แนะ
ดีตอบแค่นั้นเองถังซานนะถ้าไม่คิดร้ายกับเขาอ่ะ
นิ่งฟงจื้อเป็นอาจารย์
ใช่คนนี้เป็นลูกศิษย์
ข้อมูลมันเยอะเนาะ
ใช่ใช่เป็นลูกของ
เทียนโต
จักรพรรดิด้วยเทียนโต
คนแรกคนเล็กอะ
คนเล็กหรือคนใหญ่
ไม่รู้
คนที่ถังซานคิดถึงคือใคร
โรงเรียนสื่อไลเคอร์ที่ชนะโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตได้ ทำไมถึงได้แต่งตัวแบบนั้นนะ <laughs> ตลก
แปลกหรือไง
ดูพวกเขาสิ อย่ากับม้าดำฝ่าวงล้อม เขาจะนับถือลง
แล้วดูเสื้อเจ้าของ
ชุดตัวเอง
กับโรงเรียนอัศนีบาทกับโรงเรียนเกราะโคจสารผู้แข็งแกร่งอีกเขาจะไปชิงชนะเลิศกับพวกเขาได้
โรงเรียนสื่อไลเคอร์เนี่ยก็ใส่เสื้อเขียวอีเลย
สิ้นนะ
เขาไม่ค่อย
โอ้โห
นั่นอะไรน่ะหรูหราน้ำปรุงแสนหอมอาบแล้วสุขภาพดี
สปอนเซอร์
บูบี้ตลอดนะ
ต้องโทษผอ.เลยที่หาเงินเลยไม่เลือกวิธี
จริงๆแล้วน้ำปรุงเป็นสินค้าระดับสูงเลยนะธุรกิจน้ำปรุงครึ่งหนึ่งทั่วจักรวรรดิเทียนโตก็อยู่ในเครือของพวกเขา
มีหน้าล่ะถึงทุ่มไม่อั้นขนาดนี้
แต่นี่เป็นความจริงที่ว่าความสามารถเราก็ไม่ได้น้อยหน้า
ถ้าเราชนะเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะมีโฆษณาแบบไหนอีกครั้งหน้าอาจจะขายโถส้วมก็ได้
อย่าหาทำ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่
<gasps>
นานแล้ว
รอแข่ง
สาธุสาธุ
นานเกินไปแล้ว โอ้ย
เราเพื่อนแข่งจบอ่ะเนี่ยไม่คุยกับใคร
สาธุสาธุ
พอหัวแข็งขนาดนั้นให้ลูกพี่ใต้ไปเจรจาคนเดียวจะไหวเหรอ
เสี่ยวซานเจ้าฉลาดที่สุดคิดหาวิธีหน่อย นะ
เอาสิเอาสิ
ชุดมันก็ไม่ได้
ลองดูหน่อย
ขนาดนั้นนะเนาะ
ขอสังเกตการหน่อยก็แล้วกัน
ดีดีดี
ต้องเปลี่ยนเป็นสีอื่นนี่ จะเท่นะ
สังเกตการ
โอ้ย
เป็นไงมั่งดูสิยังไง
ไม่ได้ยินเลย เฮ้ย เห็นแต่ภาพ
ว่าไป
ยังไง
เดี๋ยวรถล้มเข้าไป
วนไปวนมา
เครียดมากท่าทางเครียดมาก อุ้ย โอ้ เป็นไงเป็นไงโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
รายงานเป็นระยะนะ
เอา
เขาทำอะไรกันวะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
จ้างลูกศิษย์
มีด้วย
อะไรอ่ะ
ยังวะ
ฉันรู้มาก
ดูแต่ท่าทางมันก็ยังเดาไม่ออกมันต้องได้ยิน
อย่าเบียดดิ
มาแล้วว่าไงว่าไง
ยังไง
ผอ.บอกว่าตัดส่วนโฆษณาออกไม่ได้ ถ้าเรารับปากเงื่อนไขข้อหนึ่งผอ.ก็จะยอมเปลี่ยนชุดให้ดูดีกว่าเดิมขึ้นมาหน่อย
เงื่อนไขอะไรเหรอ
ผอ.เรียกร้องให้ขึ้นส่วนแบ่งตัวเองจากค่าโฆษณาเขาต้องการ8 ส่วน
งกตัวพ่ออย่างผอ.เนี่ยคำนวณรอบคอบจริงๆ
ช่วยไม่ได้ผอ.บอกว่าคู่สีเดิมทำให้โฆษณาไม่เห็นผลพอเปลี่ยนแล้วจะเจรจาการค้าได้ยากรายได้ก็ลดลงและเรารับผิดชอบค่าเสียหาย
ขอแค่ไม่ต้องใส่ชุดประหลาดแบบเนี้ยจะเงื่อนไขอะไรข้ารับทั้งหมดน่ะ
งั้นก็เตรียมตัวเปลี่ยนชุดกันเถอะ
ดีแล้วดี
เจ เปิดตัวชุดใหม่ปะ
ท่านอาจารย์ใหญ่จะฝึกพิเศษอะไรให้ข้าเหรอคะ
ตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติคงมีทักษะที่ชื่อว่าวิชาควบคุมแบ่งใจสินะ ตอนนี้เจ้าฝึกถึงระดับไหนแล้ว
ข้าเพิ่งฝึกถึงขั้นใจคุ้มกัน3 ห้องก็พอถูถ่ายได้ค่ะ
วิชาควบคุมแบ่งใจทั้งหมดแบ่งเป็นใจคุ้มกัน3 ห้อง ใจคงกระพัน4 ห้อง ใจบรรเทา5 ห้อง ใจสมปรารถนา6 ห้อง ใจวิจิตร7 ห้องใน5 ชั้นนี้ แต่ละชั้นแสดงถึงจำนวนทักษะวิญญาณที่ควบคุมได้พร้อมกันและจำนวนครั้งที่ปล่อยพร้อมกัน เจ้าฝึกมาตั้งแต่เด็กแต่กลับหยุดที่ระดับต้น แล้วจะแสดงพลังวิญญาณยุทธของเจ้าออกมาได้ยังไง
ท่านอาจารย์หลงหลงบรรลุระดับ 40 แล้วทักษะช่วยเหลือของนางค่อนข้างโดดเด่นสามารถเพิ่มระดับความสามารถทั้ง 4 ให้พวกเราพร้อมกันได้ถึง50%ระเบิดในพริบตาแทบทำให้เราเลื่อนขึ้นมาได้หนึ่งระดับ
เป็นอย่างที่เจ้าว่าจริงเหรอ เจ้าถามนางสิถ้าหากเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ลงสนามพร้อมกันทั้งหมด นางเพิ่มพลังแบบนี้ให้พวกเจ้า6คนพร้อมกัน
แป๊บเดียวเหนื่อย
จะทนได้นานสักแค่ไหน
ใช่เหมือนตอนนั้นน้องเหนื่อย
ข้าคิดว่าไม่เกิน3วินาทีนะ
<chuckles>
สาวีงั้นเหรอ
ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านรู้ความลับสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติได้ยังไงคะ
อย่าลืมว่าข้าเกิดมาในตระกูลราชามังกรสายฟ้าเป็นหนึ่งใน3ตระกูลระดับสูงไม่ใช่แค่ข้าที่รู้ขอเพียงเป็นวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งต่างก็รู้กันหมด
อา
ถึงจะเป็นแบบนี้สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติยังเป็นสำนักวิญญาณยุทธสายช่วยเหลือที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะวิชาควบคุมแบ่งใจ
ท่านพูดไม่ผิดความลับของวิญญาณยุทธหอแก้วเจ็ดสมบัติ คือขึ้นอยู่กับการใช้พลังวิญญาณระดับพลังวิญญาณยิ่งสูงวงแหวนวิญญาณยิ่งมากจุดอ่อนก็ยิ่งแสดงให้เห็นชัดขึ้น
โลกนี้ย่อมยุติธรรม หอแก้วเจ็ดสมบัติเป็นวิญญาณยุทธสายช่วยเหลืออันดับหนึ่งทักษะการช่วยเหลือถือเป็นเลิศ แต่เป็นการสิ้นเปลืองพลังวิญญาณน่ากลัวมากเช่นกันถ้าปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไขแบบมีประสิทธิภาพต่อไปเมื่อเจอศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าหลงหลงจะแสดงพลังที่แท้จริงได้ยาก
วิธีแก้ก็คือวิชาควบคุมแบ่งใจเหรอครับ
ที่เรียกวิชาควบคุมแบ่งใจเพราะการควบคุมตัวเองไปด้วยจะส่งผลต่อทักษะวิญญาณต่างกัน
เอ้ามาเลยวะนะ
อืม
ในขณะที่ต่อสู้การช่วยเหลือผู้ร่วมต่อสู้แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ในสถานการณ์พลังวิญญาณมีจำกัด
ของน้องที่โหดปะ
เมื่อเป้าหมายต้องการความช่วยเหลือต่างกันก็ต้องให้ความช่วยเหลืออย่างแม่นยำแบบนี้ทำให้ทักษะการช่วยเหลือหอแก้วเจ็ดสมบัติแสดงพลังออกมาได้มากที่สุด
อย่างเช่นทักษะวิญญาณทั้ง4ของหลงหลงตอนนี้สำคัญที่สุดสำหรับข้าคือการกระตุ้นพลังวิญญาณส่วนที่จำเป็นต่อลูกพี่ใต้คือการโจมตีการป้องกันและการเพิ่มพลังวิญญาณ
ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านเก่งจริงๆค่ะที่พูดมาแทบจะเหมือนกับท่านพ่อพูดไว้เลยแต่ว่าวิธีฝึกวิชาควบคุมแบ่งใจนี่ทั้งลำบากทั้งน่าเบื่อเพราะงั้นค่ะ
หลงหลง ในฐานะผู้สืบทอดสายตรงสำนักหอแก้วเจ้ามีคุณสมบัติพิเศษมาตั้งแต่กำเนิด วิชาควบคุมแบ่งใจนี้เจ้าจะต้องฝึกให้ถึงแก่นแท้ ไม่งั้นต่อให้เจ้ากลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ได้ก็ไม่อาจเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือที่เหมาะสมได้เจ้าเข้าใจความลำบากของอาจารย์หรือเปล่า
ท่านอาจารย์ใหญ่ ขอบคุณค่ะ ท่านวางใจได้ นับแต่นี้ไป ข้าจะขยันฝึกมากขึ้น
งั้นก็ดี หลงหลง ที่ข้าเรียกเสี่ยวซานมาเป็นความต้องการส่วนตัวถ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติไม่มีกฎห้ามถ่ายทอดให้คนนอก ตอนที่เจ้าฝึกวิชาควบคุมแบ่งใจให้เสี่ยวซานฝึกกับเจ้าด้วยได้หรือไม่
ท่านอาจารย์
เหตุ
วิชาควบคุมแบ่งใจเป็นวิชาลับของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติข้าจะฝึกได้ยังไง
เออ
เสี่ยวซานเจ้าเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมและยังเป็นวิญญาณยุทธคู่ถ้าใช้วิชาควบคุมแบ่งใจได้ชำนาญความสามารถในการควบคุมก็จะเพิ่มขึ้นเมื่ออยู่ในสนามต่อสู้และถ้ามีทักษะวิญญาณยุทธที่สองการเพิ่มพละกำลังจะยิ่งเห็นชัดขึ้น
ขี้โกง
ดีเลยพี่ซาน
โหดเกิน
พี่มาฝึกกับข้าเถอะ พี่มีบุญคุณกับข้าถ้าท่านพ่ออยู่ที่นี่ก็คงเห็นด้วยแน่นอน
เออ
แต่ว่า
พี่ซานตอนที่เจ้ามอบดอกทิวลิปเซียนดอกนั้นให้ข้าข้าปฏิเสธไหมล่ะก็ไม่เพราะข้าเห็นเจ้าเป็นพี่ชายจริงๆเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์เป็นครอบครัวเดียวกันเจ้าไม่เคยแล้งน้ำใจกับทุกคนข้าเองก็อยากตอบแทนเจ้า
เชวิชาลับเลยนะ
แบบนี้ดีเลยข้าจะไปหาท่านพ่อตอนนี้แหละ
เนาะ เออ
ท่านพ่อไม่ปฏิเสธแน่นอน
ไปเร็วมากหนู
เออ
เด็กคนนี้ใจร้อนจริงๆเลย เสี่ยวซานวางใจเถอะ นิ่งเฟิงจื้อไม่ปฏิเสธโอกาสในการซื้อใจคนแน่
ใช่
เขาคือเจ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติมองการไกล ให้ความสำคัญกับเจ้าและพ่อของเจ้ามาก
ยิ่งมีเหตุผล
ไหนบอกข้ามาสิว่าเมื่อกี้นิ่งเฟิงจื้อเรียกเจ้าไปคุยเรื่องอะไรเลย
อ้าวอาจารย์รู้ว่าไปคุยกันมา
เออ
ลองใหม่อีกครั้งแล้ว โอ้ยลุ้นมากลุ้นมาก
โชคดีนะ
ทุกวันเลย
จะมีคนบูบี้เสื้ออีกปะเฮ้ยเขาชุดใหม่นี่หว่า
เออเราจะได้เห็นชุดใหม่แล้วเหรอ
เออเอาสีดำเท่ๆจับ
<laughs> โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ วันนี้จงใช้ความพ่ายแพ้ของพวกเจ้าสร้างฐานอำนาจแก่สำนักวิญญาณยุทธข้าซะ
นี่เหรออันนี้สำนักวิญญาณยุทธเหรอ